จ้าสวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระที่สวยมาฝากพี่ FC เช่นเคยนะคะ ราคา150 บาท มี42รายการเนาะแล้วก็มีเนื้อดินราคา300เนี่ยมีราคาแตกต่าง แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวยอันนี้500นะคะชอบพร้อมปิดอันนี้จองจากวัดก็1,500นะพี่เนี่ยเหรียญหลวงพ่อรวย ชอบพร้อมปิดตะกิดหาน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ ขั้นตอนแรกก็บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะแล้วก็ทักหาน้องแรมนะคะ ดู EP ล่าสุดนะพี่ EP เก่าๆขายหมดแล้วนะพี่นะ ฝากพี่ๆ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่1กันได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแรมซูมแป๊บนึง เรามาชมหมายเลขที่1กันได้เลยนะคะ หมายเลขที่1เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหรียญหันข้างหลวงพ่อสุด ปิดตะกิดได้เลยราคา150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2หมายเลขที่2เป็นพระปิดตา เนื้อผงคุกลักนี่ค่ะ หลังยันหลวงปู่บุญ ปิดได้ปิดจัดได้จัดได้พี่นะปิดตาหลวงปู่บุญ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3เป็นเหรียญในหลวงนะพี่นะนี่ ปิดได้เลย ปี42นะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด นี่ค่ะ หลวงพ่อพัด รุ่นอำนาจโชคลาภบารมี ปิดได้เลยหมายเลขที่4ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5นี่ค่ะอันนี้สมเด็จปู่มัน โคตรสวยบอกไว้เลย2463ปิดได้ปิดขายตามสภาพนะพี่นะ ถ้าราคาเต็มก็ประมาณ500นี่อันนี้ขายแค่150เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อชิ้น แต่เป็นเนื้อตะกั่วออกที่ชัยนาท ปี14ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7เป็นพระศิวลีนี่ค่ะ หลวงพ่อแฉ่ง หน้ากากทองต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8เป็นเหรียญหลวงปู่ศรี หมายเลขที่8หลวงปู่ศรี ออกนครสวรรค์ปี19ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9หลวงพ่อเงินเป็นเนื้อดินนะพี่นะหายากเนื้อดินนะ มันมีดินไม้โพแกะก็มีมะ มีดินเหมือนคล้ายๆแบบไม้โพแกะออกค้ำๆอ่ะมีแล้วก็แบบนี้ก็มีและดินออกแดงๆก็มีนะพี่นะมีหลายอย่าง แต่เขาไม่ค่อยสร้างนะพี่สร้างน้อยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10ขุนแผน ตัดเดียว มาดูด้านหลังก่อนนี่ หลังเรียบ ปิดได้เลยนะถ้าถูกใจอย่าปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข11หมายเลข11เป็นเหรียญเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ ปิดได้เลยด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อสำริด ต่อไปก็เป็นหมายเลข12น้ำเต้า ดูดซับ นี่ค่ะ เงินทอง ปิดได้เลยเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข13รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหมายเลข13ชอบก็สกิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข14เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นหนึ่ง นี่ค่ะปิดได้เลยออกที่ปทุมธานี ปิดได้เลยนะปี19ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่คำดี ออกกบินบุรี ปี16อีกด้านหนึ่งก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16อันนี้เนื้อดินวัดจุฬามณีพิษณุโลก ชอบชิ้นไหนบอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะ EP เก่าไม่ต้องถามนะคะ และมีแต่แบบโอนนะพี่ไปทางไม่มีนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลข17นี่ค่ะ รุ่น5พระครูปทุมธรรมโชติ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข18นี่ค่ะ สมเด็จผงว่านหลังยัน หลังเป็นตัวอะไรเนี่ยขอไข่เหรอ ปิดได้เลยนะพี่นะถูกใจปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข19หล่อโบราณพระยืนลีลายืนหลวงพ่อโบย นี่ค่ะปิดได้เลยสนใจปิดได้เลย ราคา150 บาทมี42รายการนะต่อไปก็เป็นหมายเลข20หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่าน นี่ ปิดได้เลยกดจึงเนื้อโคตรเหี่ยว ต่อไปก็เป็นหมายเลข21สมเด็จ9ชั้น นี่ค่ะ ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนทักหาน้องแรมนะ นี่ค่ะหมายเลข21ต่อไปก็เป็นหมายเลข22รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เดี๋ยวดูก่อน หมายเลข22นี่ค่ะพิมพ์นิยม จัดได้จัดปิดได้ปิดแต่พี่นะขายตามสภาพนะพี่ ดูในคลิปให้เรียบร้อยนะเพราะว่าน้องแรมจะส่งให้ดูแค่หน้าหลัง นี่ค่ะปิดได้เลยหมายเลข22น้องแรมไม่แกะออกถ่ายให้นะพี่นะให้พี่ดูในคลิปให้เรียบร้อย จะได้เห็นเนาะ นี่ค่ะปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข23นี่ค่ะ เป็นพุทธชินราชลงยา นี่ค่ะออกปี47มั้งเนี่ย ถูกใจทักหาได้เลยนะ อ้าวหมายเลข24หาย เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหมายเลข24เติมก่อน หมายเลข24เจ๊ตะแรมหาย อ่ะ นี่หมายเลข24เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบ นี่ค่ะปี33ปิดได้เลยนะหมายเลข24ต่อไปก็เป็นหมายเลข25พระปิดตาทาทองนะพี่นะนี่มียันอยู่ด้านล่าง ใครรู้ที่จัดได้เลยจัดได้จัดปิดได้ปิดเป็นเนื้อผงว่านหลังยันนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข26เป็นเหรียญทองแดงเดี๋ยวดูก่อน ออกที่แม่สอดจังหวัดตากหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์ ได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข27รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่ตูดเรียบ มีหลายพิมพ์หลายแบบนะพี่นะหมายเลข27ต่อไปก็เป็นหมายเลข28เดือดผงน้ำมันหลังยันนี่ ดูที่จัดได้เลยนะ ชื่อวัดมีแล้วก็มีอะไรบอกหมดแหละแต่มองไม่เห็นนี่ดูกันเอาเอง หมายเลข28ต่อไปก็เป็นหมายเลข29เป็นเหรียญ เขาเรียกชินราชเหรอหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนสุจินโนปลุกเสก ออกที่บางละมุงชลบุรี ต่อไปก็เป็นหมายเลข30เตารีดหลวงปู่ทวด โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข31หลวงพ่อเงินกุบางลายเป็นเนื้อชินนะพี่นะ เป็นพระกลุกต่อไปก็เป็นหมายเลข32รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ปิดได้ปิดจัดได้จัดนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33พระปิดตา หลังยัน นี่ค่ะดูกันเอาเองนะถูกใจก็เอาไปเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข34สมเด็จสมเด็จสมเด็จ มันมีดอกบัวนะ นี่ค่ะปิดได้เลย เป็นเนื้อดินน่ะ จัดได้จัดแต่พี่นะรู้ที่ก็จัดไปได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข35เป็นพระ ปิดตาหลวงพ่อแก้ว นี่ค่ะปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข36นางพญาเข่าตรงองค์น้อย นี่ค่ะปิดได้เลย หมายเลข36ต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้ประหลัดขิก นี่ ยันเต็มองค์อ้าวไม่มีบอกเลย นี่ค่ะ แล้วน้องแรมจะอ่านยังไงออกภาษาขอมอะภาษาไทยยังอ่านไม่ครบเลยนะ นี่ชอบสกิดได้เลยมีทั้งโค้ดมีทั้งเลข number เลยพี่นะหมายเลข37ต่อไปก็เป็นหมายเลข38นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินบางคลานนาแก่ นี่ค่ะออกวัดท่าบัวปี22อันนี้แพ็คคู่ หมายเลข38 2ชิ้นนะ150ต่อไปก็เป็นหมายเลข39สมเด็จ แปะทอง ไม่รู้ที่เนาะดูยากมากสมเด็จอะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข40อันนี้หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนี่ค่ะ ล้อแม็กเขาเรียกล้อแม็กต่อไปก็เป็น41นะคะ41หนักพญานาคราช พญานาคราช ปิดได้เลย ออกนครพนมปี59นี่เลข code number เป็นไงสวยจึ้ง พร้อมซองเดิมไม่ได้แกะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข42อันนี้หลวงพ่อทองศิษย์หลวงพ่อคูณ ปิดได้เลยนั่งพาน นครสวรรค์บ้านไร่ปิดได้เลยนะ ราคา150 บาทหมดแล้วนะพี่ ต่อไปก็เป็นเนื้อดินราคา300นี่ค่ะ อันนี้ราคาแตกต่างมีอยู่2ชิ้น ปิดได้เลยนะกุไหนกุลพบุรีหรืออะไรก็ดูกันเอาเอง ลพบุรีอยุธยาดูกันเอาเองนะ ถูกใจก็จัดไปนะ ต่อไปก็เป็นชิ้นสุดท้าย เป็นเลสหลวงพ่อรวยราคา500พร้อมกล่องเดิมนะนี่ค่ะ อันนี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะคะ เลสอันใหญ่มาก ของกล่องเดิมนะพี่ นี่ ปี56ปิดได้ปิดจัดได้จัดนะพี่นะ ปิดไปที่500สั่งตอนสั่งอะโคตรแพงอะตอนที่เขาคิดจะ1,200 1,500เลยนะเลทแบบเนี้ยนี่ ถูกใจทักหาได้เลยนะ ราคา500นะคะ ชอบพร้อมปิดตะกิดหาน้องแรมนะ ชอบที่ไหนบอก EP ให้ถูกต้องแล้วก็ทักหา น้องแรมพระหลุดได้เลย EP เก่าไม่ต้องเอามาถามนะพี่นะขายหมดแล้วนะคะ เอาฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องเจแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ